สวัสดีครับผมครูแดนมวยท่าเสาพระยาพิชัยดาบหักครับ
สวัสดีครับผมครูสายฟ้าครับผม
วันนี้ครูแดนกับครูสายฟ้านานๆจะได้เจอครูสายฟ้าทีนะครับก็วันนี้นะครับครูแดนก็จะมาแบ่งปันความรู้ในเรื่องของการป้องกันเตะนะครับในเรื่องของการป้องกันเตะเหวี่ยงนะครับจากคู่ต่อสู้นะครับลักษณะการป้องกันเตะเหวี่ยงก็จะเป็นลักษณะของการใช้การบังนอกนะครับลักษณะยกขาขึ้นมาบังนะครับหรือบางสายอาจจะเรียกเรื่องของเหมือนกับม้าย่องนะครับแต่ว่า ถ้าในเรื่องของการบังเนี่ยอาวุธเนี่ยเราจะเรียกว่าการบังนอกนะครับบังนอกคือการ ศอกต่อเข่ากับเข่าต่อศอกต่างกันนะครับเข่าต่อศอกคือยกเข่าขึ้นไปต่อศอกลักษณะประมาณนี้ครับครูแดนจะให้ครูสายฟ้าเตะ นะครับเตะ จริงเลยครูสายฟ้าก็นักมวยเก่านะฮะชกมวยมาแล้วก็ลองเตะแบบจริงๆเลยว่าเวลาเตะ สมมติถ้าเราไม่รับสมมติเราอยู่นี่จุดมวยลักษณะนี้ก่อนนะครับและเขาเตะมาถ้าเรา ไม่รับให้เตะสูงหน่อยก็ได้นะเตะประมาณนี้ครูสายฟ้าเตะมา ครับ อันนี้มีเครื่องป้องกันนะครับเดี๋ยวจะมี <laughs> ดราม่ามีเครื่องป้องกันแต่ว่าอยากให้ครูสายฟ้าเตะแบบ เหมือนเวลาครูสายฟ้าชกมวยอ่ะเวลาเขาเตะมาสมมติจุดมวยใส่กันงี้ครูสายฟ้าเตะนะครับปึ๊บเห็นไหมครับโอ้แรงมากและอีกอย่างคือถ้าเตะแบบนี้ตัวเราอยู่ในวิถีแบบเนี้ย เรารับแข้งเต็มๆนะครับแต่ว่าวิธีการแต่นี่ครูสายฟ้าเตะใหม่แต่นี่ครูแดนจะยกเข่าขึ้นไปต่อศอกลักษณะประมาณนี้นะครับมาครูสายฟ้าเตะมาใหม่ครับปึ๊บ ปั๊บยกบังตามมองจังหวะต้องไวด้วยนะครับเตะมาครับ ปั๊บยกบังช้าๆนะครับดูไม่ต้องตื่นเต้นนะเวลาฝึกเนาะน้องๆเวลาฝึกกับเพื่อนนะครับตามมองมือซ้ายขวาป้องกันนะครับเขายกปุ๊บ สังเกตนะครับเตะมาใหม่เมื่อกี้ ครูแดนยกไม่ทันแต่ว่ามือเห็นไหมครับถ้ามือเราบังอย่างน้อยเวลาเราต่อยมวยเนี่ยไอ้พวกนี้มันโดนกระแทกอยู่แล้วไม่ต้องกลัวมันต้องโดนบ้างถ้าไม่โดนนี่ไม่ใช่คงไม่ใช่ต่อยมวยเนาะการต่อสู้นะครับมันต้องมีบ้างเอาใหม่เตะใหม่ฮึบ ครับบังนะครับถอยไปมาครับฮึบ ยกบังนะครับตามมองใกล้ๆนะครับ เวลาเขาเตะถ้าคนที่เตะเป็น ก็จะเตะแบบ ทั้งแข้งมาใช่ไหมครับเหมือนนักมวยทั่วไปแต่ว่าถ้าคนที่เตะเป็นก็จะเหวี่ยงถ้าเหวี่ยงเราก็จะเห็นหน่อยเตะเหวี่ยงมาทั่วไปครับอย่างเงี้ยไหมเห็นเตะมาเลยนะครับครับเรายกบังได้หรือ ในอีกกรณีหนึ่งที่เขาเตะมาแล้วเราไม่อยากปะทะเพราะการปะทะก็ยิ่งทำให้เราสูญเสียเขาก็สูญเสียเขาสูญเสียในการเวลาเขาเตะมาก็อาจจะโดนศอกเรา แต่ว่าเวลาการป้องกันที่ดีที่สุดของการป้องกันเตะนะครับเขาเตะมา เราใช้การสืบถอย ข้างนอกนะครับสืบถอย ตามมอง นะครับ ต้องสืบ ถ้าคนที่ฝึกใหม่นะครับเราต้องก้าวเท้าลากไปด้วยแต่ว่าถ้าคนที่เป็นมวยแล้วสมมติคุณสฟันเน้นการคอนะครับเตะมา เราโยกหลบแบบนี้ได้แต่ว่านี่ต้องสายตาดีมากนะครับแต่ว่าครูแดนก็อาจจะไม่ค่อยแนะนำให้กับคนที่เพิ่งเริ่มหัดใหม่การเริ่มใหม่คือต้องฝึกอย่างนี้ก่อนนะต้องเตะขวาก่อนนะสมมติขวาซ้ายขวาด้วยขวาด้วยเตะขวายืนเหลี่ยมขวาได้คุณสามารถเหลี่ยมขวา เตะปังเตะซ้ายซ้ายปังตามมอง พับตามองพับ นะครับบางคนถามว่าเวลาเขาเตะทำไมต้องบัง เราไม่บังไม่ได้เลยได้แต่ว่ามันก็จะเป็นอีก step หนึ่งเช่นถ้าเราไม่อยากบังเขาเตะเราเห็นแล้วเขาจะเตะเมื่อกี้นะเขาเตะซ้ายซ้ายก็ได้ครับคุณสายฟ้าเตะมาเราเข้าเลย อย่างนี้ก็ได้แต่ว่าอันนี้มันต้องเป็นการชิงจังหวะหรือชิงเชิงแต่ว่าเราต้องมีทักษะพอสมควรในการที่เขาจะไปเตะใช่ไหมครับใหม่เตะมาใหม่ เราบังเอาใหม่นะครับง้างมา สังเกตว่าผมโดนเตะแต่ว่าผมสามารถที่จะโต้ตอบเขาได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกมิติหนึ่งของเรื่องของการป้องกันเตะแต่ว่ามันก็จะเป็นขั้น advance หน่อยเพราะว่ามันต้องชิงจังหวะค่อนข้างสูงเลยทีเดียวสำหรับ คู่ต่อสู้กับเรานะครับแต่ว่าท่าพื้นฐานของการฝึกก็ฝึกยกบังประมาณนี้นะครับเวลาเราฝึกเดินนะครับเวลาฝึกเดินก็เดินอย่างเงี้ย ยกมือขึ้นบัง มันก็จะมีทั้งบังนอก และบังในนะครับในกรณีที่บังในคุณสู้เตะรับเน้นลำตัวแล้วกัน เตะลำตัวมา ครับเตะแรง ครับ อันนี้ การรับจริงๆถ้าครูแดนสอนลูกศิษย์ในสำนักจะใช้การบังในเป็นหลักเพราะอะไรครับเวลาเขาเตะมาสายฟ้าเตะมาใหม่ เห็นไหมครับเราใช้บังในคือหนึ่งเวลาเราเตะเขาเตะมาพับ เรายกศอกยกเข่าเตะมาครับเรายกเข่าบังแข้งเห็นไหมครับ และจังหวะนี้เพราะถ้าเราถนัดขวาด้วยสมมตินะ ปั้งเราบังแล้วเราคืน เรามีโอกาสโต้ได้เอามาฮึบพับพับพับบังทีเอาใหม่ที่ พับพับพับยกบัง ยกมวย ไปที่ฮึบพับพับพับบัง การรับเตะนะครับพยายาม ศอกต่อเข่าไว้ คุณสายฟ้าเตะมาดิครับเตะมา ให้มันศอกต่อเข่า หรือ เอาเข่าขึ้นไปต่อศอกสังเกตว่า ถึงแม้ว่าเข่ามันจะยกไม่ทันแต่มือพยายามป้องกันไว้นะครับก็จะเป็นประโยชน์สำหรับในเรื่องของการป้องกันเตะที่ฉุกเฉินแต่ว่าถ้าถามครูแดนว่าการป้องกันเตะที่ดีที่สุดคืออะไรก็คือการใช้ลักษณะแบบนี้ครับคุณสายฟ้าเตะมา เราดึง ลำตัวเลยนะ คุณสายฟ้าเหนื่อยแล้วนะครับโยก ถอยนะครับลักษณะของตาสายตาต้องดีนะครับเราไม่อยากปะทะนะครับอย่างเงี้ย ตามองแค่นั้นเอง ลักษณะการสืบหรือถ้าเขาเตะสูงมา เราโยกอย่างนี้ได้แต่ว่าเวลาโยกมือก็ต้องป้องกันด้วยนะครับอันนี้ก็โอเควันนี้นะครับก็พอดีคุณสายฟ้ามาเยี่ยมเยียนก็ คุณสายฟ้ามา ก็ เป็นอีกท่าหนึ่งนะครับที่เป็นเบสิกพื้นฐานเลยสำหรับการป้องกันเตะนะครับสำหรับการบังนอกนะครับ ก็ลองเอาไปฝึกดูนะครับว่า สำหรับน้องๆที่ฝึกใหม่นะครับในเรื่องของการป้องกันเตะเนี่ยก็อาจจะต้องใช้หนึ่งทักษะของการยกแต่หลักการนี้เดียวครับคือพยายามยกเข่าขึ้นไปต่อศอกยาวศอกลงมาต่อเข่าอย่างนี้อันตรายเพราะว่า คอเราเปิดนะครับก็โอเคสำหรับวันนี้ EP นี้ในเรื่องของการป้องกันเตะ นะครับก็ เอาไว้เท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องครูแดนมวยท่าเสาพยาวิชัยดำหักด้วยนะครับวันนี้ผมครูแดนกับครูสายฟ้าต้องลาไปก่อนขอบคุณ FC ทุกท่านครับสวัสดีครับ